สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ผมก้าวไบเทอร์โบนะครับที่ปรึกษาการขายจาก Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับ วันนี้ก้าวมีมานำเสนออีกหนึ่งคันอีกหนึ่งสไตล์การตกแต่งนะครับ ในรุ่นของ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับชุดแต่งอะไรกันบ้าง เดี๋ยวก้าวจะพาไปชมรอบคันกันอีกทีนะครับอ่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ก้าวด้วยนะครับ และก้าวขอเน้นย้ำอีกสักครั้งนะครับ การซื้อขายออนไลน์เงินทุกบาท ไม่ว่าจะเป็นเงินจองมัดจำชุดแต่งและเงินดาวน์ทั้งหมดก้าวให้โอนเข้าบัญชีบริษัททั้งหมดเพิ่มความปลอดภัยและมั่นใจให้กับลูกค้านะครับ เงินทุกบาทไม่สูญหายได้รับรถและชุดแต่งตามที่เราตกลงกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Ford Next Gen Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จับคู่กับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ อ่าคันนี้ที่ก้าวทำการตกแต่งนะครับ มาดูตัวกระจังหน้าก่อนเลยที่ก้าวได้ทำการเปลี่ยนนะครับ ฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับ ตัวนี้เราสามารถเลือกทำสีได้ด้วยนะครับ เป็น two-tone ก็ได้ หรือทำเป็นสีเดียว เป็นสีอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่สีดำนะครับ เพิ่มไฟสิวให้ด้วยนะครับ สีส้มนะครับสามดวง หรืออยากได้เป็นสีขาวก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ในรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส เป็นไฟหน้า แอล อี ดี Reflector มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีไฟรูปตัว C หรือไฟ C Cam นะครับ ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของ Ford Ranger อยู่แล้วนะครับ วิ่งบนท้องถนนกลางวันกลางคืนโดดเด่นแน่นอนสะดุดทุกสายตาที่มองมานะครับครอบไฟหน้าเพิ่มความดุดันให้เรียบร้อยนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่งของสำนักวายนะครับ ตัวนี้เป็นสเกิร์ตนะครับ เราไม่จำเป็นต้องถอดชายกันชนหน้าเดิมออกนะครับ เป็นสเกิร์ตครอบทับเข้าไปเลยนะครับ แล้วตัวชายตัวนี้อ่า ถ้าเราสั่งของจากโรงงานจะเป็นสีบรอนซ์เงิน แต่เราสามารถทำเป็นสีดำแบบนี้ได้ ลูกค้าแจ้งเข้ามา หรือใครอยากได้เป็นสีบรอนซ์เงินจากโรงงานก็ได้เช่นกัน ไฟตัดหมอกก็ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้เวลาเราไม่ได้เปิดไฟตัดหมอกนะครับ เวลาเราขับรถกลางคืนเราหมุนพวงมาลัยสี่สิบห้าองศา สมมติเราหมุนทางด้านทางด้านขวานะครับ อ่า ไฟตัดหมอกทางด้านขวาก็จะติดนะครับ เพิ่มแสงสว่างทางด้านขวาทำให้เราเข้าโค้งได้มั่นใจมากยิ่งขึ้น เพราะว่าแสงตัวนี้จะไปช่วยเพิ่มแสงสว่างให้เรานะครับ ด้านข้างนะครับ อ่า ตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับของชุดสำนักวายเลยนะครับ ประกบเข้ารูปพอดีเลยนะครับ แบบนี้สวยงามลงตัวนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเจาะตัวรถนะครับ เราติดกาว สาม เอ็ม ทาน้ำยาประสานยึดกับรูน็อตเดิมนะครับ อ่าสำหรับช่วงล่างนะครับคันนี้ก้าวไม่ได้ทำการยกนะครับ เดิมๆนะครับ อัปเกรดจากล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นล้อแม็กออฟโรดขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ลายแม็กสวยงามแบบนี้เลยนะครับ จับคู่กับยางซูแม็กนะครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ถัดมาที่กระจกมองข้างนะครับ อ่า ในรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ ฝาครอบนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สีดำเหมือนกันเลยนะครับ มีไฟเลี้ยวให้ตรงนี้ด้วยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ก็มีขนาดใหญ่นะครับ ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการมองนะครับ แล้วก็ราวหลังคานะครับ ตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มความสวยงามให้นะครับ ตัวนี้ไม่สามารถโหนได้จริงนะครับ อ่า เราติดตั้งเพื่อความสวยงาม แล้วก็คิ้วกันสาดนะครับ เราติดตั้งเป็นของแท้ให้จากศูนย์นะครับ ฟิล์มเซรามิกติดให้เรียบร้อยนะครับ สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ อยากได้มืดมากสว่างน้อยแค่ไหนก็ลองทักเข้ามาได้นะครับ เบ้ารองมือเปิดก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับช่วงล่างนะครับอ่า ของ Ford นะครับ ก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ โช้คนะครับ ย้ายมาอยู่ข้างนอกแชสซีรถนะครับทำให้ฐานตัวรถเรากว้างขึ้นถึงฝั่งละ ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ กระบะกว้างขึ้นขับขี่ทรงตัวได้ดีมากยิ่งขึ้น เวลาเราเข้าโค้งก็ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับด้านท้ายนะครับที่เก้าอัปเกรดให้ใหม่อ่าในตัวไฟท้ายก่อนเลยนะครับ เป็น Full แอล อี ดี นะครับ เดิมทีจะเป็นหลอดไส้จากโรงงานนะครับ นี่สวยงามแบบนี้เลยนะครับครอบไฟท้ายเพิ่มความดุดันให้เรียบร้อย ฝากระบะท้ายนะครับเก้าก็ครอบให้นะครับ เพิ่มตัวฟอนต์ F O R D นะครับ ตัวนี้เราทำเป็นสี two-tone นะครับ เป็นพื้นสีดำด้านและตัดกับขอบสีดำเงา ลูกค้าอยากได้สีแบบไหนก็แจ้งเข้ามาได้เช่นกันนะครับ ในตัวโลโก้ Ford นะครับ เรายังเว้นช่องไว้ให้ใช้งานได้เหมือนเดิม มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับเวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังภาพขึ้นที่หน้าจอกลางด้านหน้านะครับทำให้เรามองเห็นภาพถอยหลังได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เพิ่มความดุดันนะครับอะคริลิกคำว่า Ranger สีดำแบบนี้เลยนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับกันชนท้ายก็ออกแบบมาได้ลงตัวมากๆเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจโปรโมชั่นรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ แอล Plus Stormtrak หรือ Wildtrak นะครับ เรามีรถพร้อมจำหน่ายทุกรุ่นนะครับ พร้อมการตกแต่งทุกสไตล์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก้าวจะพามาชมการรีวิวของ Ford Ranger รุ่นไหนก็รอติดตามชมกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก้าวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ